ครับ สวัสดีครับ ปะกั๋นมาแล้วนะครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ จากตี้ก๋านห่างหายกั๋นไปเมินพอสมควรนะครับ ตี้บ่ได้ทำคลิปลงนะครับ ก็ด้วยภารกิจนะครับ หลายๆ อย่างนะครับ ในก๋านทำนานะครับ ปลูกข้าวอยู่นะครับ ต๋อนนี้ก็ยังบ่เสร็จเตื้อนะครับ แต่พอดีวันนี้ว่างนะครับ หยุดนะครับ 1 วัน ก็มาทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆ ได้ชมกั๋นนะครับ ก็วันนี้อยู่ตี้บ้านนะครับ ก็พอดีได้ประดิษฐ์เครื่องปั่นขึ้นมานะครับ ก็เลยอยากจะแชร์ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ว่าเครื่องปั่นเหยื่อนะครับ นี่ อันนี้เป็นการทำขึ้นเองนะครับ ก็มาดูกั๋นนะครับ ว่าจะมีลักษณะเป๋นจาใดนะครับ ก็พอตี้จะใจ๊งานได้นะครับ ลองเทสไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะปั่นเหยื่อหื้อเพื่อนๆ ได้ชมตวยนะครับ วันนี้นะครับ ก่อนอื่นไปดูเครื่องปั่นก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ลักษณะเครื่องปั่นก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีถังนะครับ ถังเป็นถังขนาด 18 ถึง 20 ลิตรนะครับ ข้างในก็จะเป็นนี่ใบปั่นนะครับ ใบมีดปั่นประมาณนี้นะครับ แต่โครงสร้างข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นเหล็กฉากรูนะครับ นี่นะครับ เหล็กฉากรูเอามาตัดแล้วก็ประกอบกันนะครับ ประกอบกันจะมีตัวฉากนะครับ ตัวเข้ามุมนะครับ เปิ้นฮ้องว่าตัวเข้ามุมฉากรูนะครับ นี่สำหรับไอ้เหล็กฉากรูนะครับ แล้วก็ใจ๊น็อตยึดนะครับ นี่นะครับ ความกว้างตรงนี้ไปหาตรงนี้นะครับ 30 เซนนะครับ ความสูงผมใจ๊ตี้ 40 เซนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะ อันนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับ สำหรับปิดเปิดนะครับ นะครับ ลองดูกันหลายๆ มุมนะครับ ตัวนี้เป็นช่องปล่อยเหยื่อนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ช่องทางไหลของเหยื่อนะครับ เมื่อเขาปล่อยเหยื่อลง เมื่อเขา ปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นการคิดนะครับ และทำขึ้นมาเองนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่า ผมบ่ใจ้ช่างนะครับ ก็เลย บ่ใจ๊เหล็ก กล่องแล้วเอามาเชื่อมนะครับ ก็แล้วก็เชื่อมบ่ค่อยเก่งตวยนะครับ เครื่องเชื่อมไอ้อุปกรณ์ก็มีอยู่นะครับ แต่ ผมเชื่อมบ่ค่อยเก่งนะครับ ก็เลย ออกแบบเป็น เอาเป็น เหล็กฉากรูนะครับ มาทำนะครับ ของผมนี่ มันมีความหนา 1.6 มิลนะครับ นี่นะครับ เส้น 130 บาท ผมใจ๊อยู่สองเส้นนะครับ หมดพอดีนะครับ ไปดูมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์ ผมใจ๊มอเตอร์ขนาด 1/3 แรงนะครับ นี่นะครับ ดูกันชัดๆ เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ วิธีการจับยึดมอเตอร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาแค่พอใช้งานได้นะครับ เพราะว่าจะไปซื้ออย่างดีๆ อย่างเปิ้นก็ บ่มีตังค์นะครับ เอากันซื่อๆ เลยนะครับ ก็คือบ่มีตังค์นั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้ก็เสี้ยงงบประมาณไปหลายเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปปั่นเหยื่อให้เพื่อนๆ ได้ดูนะครับ ครับผม ก็เหยื่อที่จะปั่นวันนี้นะครับ เป็นเหยื่อสูตรทดลองนะครับ ก็จะใจ๊บ่าขิดนะครับ ผมได้ไปซื้อ มะขวิดนะครับ มะขวิดสำเร็จรูปมานะครับ หนึ่งถุงนะครับ แล้วก็ แยมโรลนะครับ หนึ่งถุง แล้วก็ขนมปังนะครับ ขนมปังกะทิหนึ่งถุงนะครับ แล้วก็จะมีรำนะครับ รำนี่รำกิโลนะครับ ถุงละกิโล เดี๋ยวผมซื้อมาอยู่สองถุงนะครับ 2 โล เดี๋ยวจะปั่น ให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะครับ ก็เป็นจะใดนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็เป็นจะใดนั้น เดี๋ยวก็จะไปลองปั่นให้เพื่อนๆ ได้ดูด้วยกันนะครับ ก็ผมปั่นครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกทดลองปั่นไปแล้วก็ เป็นหน้าที่พอใจอยู่นะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สอง จะ ปั่นให้เพื่อนๆ ได้ ดูเป็นตัวอย่างกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผม ก่อนอื่นก็จะเอา ขนมปังลงก่อนนะครับ ขนมปังนะครับ ขนมปังลงไปแล้วนะครับ ขนมปังแล้วก็ ยำโลนะครับ ยำโล หอมจังแล้วนะครับ ปิดฝานิดนึงครับมัน จะกระเด็นนะครับ มาแล้วครับผม ไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็จะเอา เดี๋ยวผมก็จะเอาหมกฟิตลงนะครับ นี่นะครับหมกฟิตนะครับ โอ้หอมนะครับ เราจะลงสักครึ่งถุงพอกันนะครับ นี่นะครับลงไปแล้วครึ่งถุงนะครับ โอ้โหเปลี่ยนสีเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะตามด้วยแกบนะครับหรือว่ารำนั่นเองนะครับ เอาแล้วนะครับ ก็พอดีมอเตอร์มันน้อยนะครับ ใส่นักบ่ไหวนะครับผม คือปั่นเตียน้อยเตียน้อยก็พอนะครับ พอดีมอเตอร์มันแกนน้อยนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แป๊บนึงนะครับขอปั่นเหยื่อแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูเนื้อมันนะครับ น็อตหลวมตัวนี้ครับ อ่อนเลยครับ อ่ะไปดูเนื้อเหยื่อนะครับ เนื้อเหยื่อละเอียดมากนะครับ นี่ นะครับ ละเอียดมากๆ หอมขนาดนะครับ หอมนะครับ หอมมากๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูเนื้อเหยื่อกันนะครับ นี่นะครับเนื้อเหยื่อจากการที่ ปั่น เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆนะครับ นี่นะครับ แต่ แกบนะครับผมไม่ได้ร่อนนะครับ มันก็จะมีเม็ดเข้า ฝ่ายเข้าอยู่ผสมด้วยผ่องนะครับนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โหนะครับสุดยอดมากๆก็ เรียบร้อยแล้วนะครับกลิ่นจะออกหอมมากเลยครับ ก็นี่เลยเดี๋ยวผมก็จะมักไว้ประมาณ 2-3 วันนะครับ แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเอาใส่ ถังมักไว้นะครับประมาณสัก 2-3 วันครับ เพื่อไป ซ้ำปลุกนะแหมประมาณวัน2วันนะครับก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาเหยื่อสูตรนี้นะครับ ไปเทส ไปลองพอนะครับใหม่ เดิมๆที่เขาเคยไปนะครับ ลองพอว่า มันจะได้ผลก่อนนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็ ยังไม่เคยใจผมเตี่ยนะครับ เหยื่อสูตรมะขวิดนะครับ มาลองดูนะครับว่า ปลาจะกินก้อนนะครับ แต่ตอนนี้ปั่นเสร็จแล้วนี่กลิ่นหอมมากนะครับ กลิ่นจะหอม หอม เดี๋ยวถ้าไปตกก็อาจจะเพิ่ม กากมะพร้าวนะครับเข้าไปนะครับหรือว่าถ้ากลิ่นมันแห้ง ก็อาจจะเอา ล้ำเข้าพาไปแหมนะครับเพื่อให้กลิ่นมันจางขึ้นมานะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็ท้ายนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเต้าอี้นะครับ ท้ายนี้ก็ขอนำช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักลาทุกท่านไปเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ ปะกันใหม่คลิปหน้าครับ จะไปย่ำหยังต่อ เดี๋ยวไปติดตามดูกันครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ